สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tipmanee พยากรณ์ ในคลิปนี้เป็นการทำนายดวงความรักของคนที่อยู่ในสถานะที่ไม่ชัดเจนสำหรับชาวราศีพฤษภผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 15 พฤษภาคมถึง 14 มิถุนายน ในช่วงของเดือนมกราคมปี 2567 เชิญรับชมรับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันได้เลยนะคะ Four of Cups Queen of Cups Five of Wands Nine of Pentacles Five of Pentacles Page of Cups Ten of Cups Six of Cups Two of Swords Nine of Pentacles ค่ะในความรักความสัมพันธ์สำหรับคนที่อยู่ในสถานะที่ไม่ชัดเจนสำหรับชาวราศีพฤษภนะ ในช่วงตอนนี้ เหมือนเป็นความรู้สึกที่ไม่ได้ดั่งใจ เหมือนเป็นความรู้สึกที่ทั้งๆที่มันก็ดีอยู่นะคะในความรักในความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่แต่บางครั้งรู้สึกน้อยใจรู้สึกเหมือน ไม่เข้าใจในบางสิ่งบางอย่าง หรือการได้รับความรักการดูแลใส่ใจมันลดน้อยถอยหลังไปหรือเปล่าแต่ก็ยังมีความรู้สึกที่ ดีๆมีให้กันอยู่มันยังหลงเหลืออยู่แต่บางครั้งบางอารมณ์รู้สึก เหงา รู้สึกมันเบื่อเบื่อยังไงไม่รู้นะคะมันเป็นความรู้สึกเบื่อหน่ายในชีวิตที่เกิดขึ้นหรือเปล่าสำหรับชาวราศีพฤษภ คุณต้องการความรักที่ใส่ใจที่ห่วงใยบางทีอยากต้องการคนเอาอกเอาใจมันเป็นความรู้สึกแบบนั้นนะคะ อยากมันเป็นความน้อยใจมันเป็นความเอาแต่ใจอะรู้สึกแบบนั้นสำหรับพฤษภณตอนนี้บางครั้งก็แอบงอนบ้างอยากให้คนรักเอาใจใส่ดูแลมากกว่านี้นะคะต้องการ การดูแลเอาใจใส่จากคนรัก ที่ผ่านมาคุณดูทุ่มเทนะ คุณรู้สึกว่าคุณทุ่มเทให้กับความรักอย่างมากอย่างหนักหน่วงคุณตามคุณทำทุกอย่างนะคะเพื่อที่จะ ให้ความรักมันมั่นคงมันชัดเจนขึ้นแล้วคุณก็ดูคุณทุ่มเทหนักแน่นมากให้ความรักในความสัมพันธ์ มีอะไรก็คอย support คนรักอยู่เสมอนะคะอยากได้อะไรก็ซื้อให้อยากไปเที่ยวก็พาไปมันเป็นความรู้สึกที่คุณทำให้โดยตลอดและทีเนี้ยถ้ามองกลับกันคุณก็ต้องการอยากที่จะให้คนรักเขาลองกลับมาดูแลคุณบ้างใส่ใจคุณบ้างห่วงใย take care คุณบ้างมันก็เลยเป็นความรู้สึกน้อยใจคนรักที่คนรักเขาไม่ดูแลเขาไม่ใส่ใจหรือเขาอาจจะใส่ใจอยู่แต่ว่ามันได้ไม่เต็มหัวใจที่คุณต้องการอะคือความต้องการของแต่ละคนไม่เท่ากันนะคะความต้องการของแต่ละคนไม่เท่ากันเหมือนกันความรู้สึกของแต่ละคนเหมือนกันบางคนก็รู้สึกละเอียดอ่อนมากบางคนคิดเล็กคิดน้อยนะคะบางคน มีหัวใจบางใช้อารมณ์บางครั้งก็ยังแอบ เป็นแบบเด็กบ้างงอนบ้างก็เลยกลายเป็นว่ามันกดดันมันตัวคุณแล้วคุณเศร้าเพราะคุณคิดแล้วเขาทำไม่ได้ดั่งใจของคุณมันก็เลยกลายเป็นความเศร้ากลายเป็นความน้อยใจเกิดขึ้นเก็บกดอยู่คนเดียว ชาวราศีพฤษภ มันมีมุมที่คุณรู้สึกว่าคุณเหงาคุณเศร้าแล้วคุณอยู่คนเดียวคุณอ้างว้างเก็บตัวอยู่ในห้องอยู่ในมุมนะคะไม่อยากที่จะออกไปพบปะผู้คนไม่อยากที่จะออกไปเจอใครเลยมันเหนื่อยมันท้อ บางทีอยากอยู่เงียบๆเบื่อมันเป็นความรู้สึกบอกเลยว่าเบื่อนะคะอยากอยู่เงียบๆอยากอยู่คนเดียว อุปสรรคปัญหาที่มีเข้ามา มันเหมือนมันเป็นการต่อสู้ คุณเปรียบเทียบความรักมันคือการต่อสู้การต่อสู้ ไม่ว่าจะเป็นทั้งตัวคุณคนรักหรือคนอื่นๆที่อยู่รอบๆตัวคุณ รู้สึกว่ามันเหมือนเป็นการต่อสู้ เพื่อที่จะให้ได้มาซึ่งความรักแล้วมันเหนื่อยนะถ้าคิดว่ามันเป็นการต่อสู้การแย่งชิงหรืออะไรเงี้ย มันจะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณเหนื่อยคุณเหนื่อยแล้วคุณท้อแล้วคุณเหมือนไม่ไหว มีใครบางคนแอบมองแอบส่องแอบจีบอยากจะจีบแต่ไม่กล้านะคะมีคนแอบมองแอบส่องคุณอยู่สำหรับพฤษภนะ คนที่เขารู้เขาอยากจะเข้ามามีความรักความใส่ใจห่วงใยอยากจะดูแลนะเนี่ย เขา ห่วงใยใส่ใจดูแลอยากจะจีบอยากจะบอกนะคะว่าขอจีบได้ไหมนะคะแอบมองแอบส่องคุณอยู่ผ่านทางโลกโซเชียลสิ่งต่างๆเขามีแต่ความหวังดีนะคะมีแต่ความหวังดีอยากจะเข้ามาแต่มันยังไม่ถึงเวลาแล้วอีกอย่างเขาเหมือนตัวเขาก็ยังไม่กล้าที่จะเข้ามาจีบคุณด้วยหรือเปล่านะคะในเหตุการณ์ในสถานการณ์ที่พบที่เจออยู่ณตอนนี้นะสิ่งที่บอกมาจากหน้าไพ่ที่เห็น บางครั้งจะมีคนเก่าความรู้สึกความรัก สิ่งเดิมๆที่มันเคยเป็นความสุขที่ผ่านมาอาจจะวนเวียนมาถ้าไม่คุณคิดถึงความรู้สึกดีๆที่มีให้ที่เคยทำร่วมกันมาที่ได้รู้จักกันมันเป็นความหลังก็ได้นะคะเป็นความหลังเป็นคนเก่าเป็นเรื่องราวเก่าๆแต่มันเป็นความรู้สึกที่ดีนะเป็นความรู้สึกที่ดี ที่คิดถึงแล้วก็รู้สึกมีความสุขรู้สึกสบายใจ ช่วงเนี้ย คุณดูสับสน ในความรักในความสัมพันธ์ที่มันเป็นอยู่ บางที ทำอะไรไม่ได้เหนื่อยต้องเลือกต้องตัดสินใจ ต้องทำอะไรอยู่หรือเปล่ามันก็เลยเป็นความทุกข์ที่เกิดขึ้น ถ้าตัดสินใจพลาดไปถ้าพูดอะไรผิดไปหรือทำอะไรพลาดพลั้งไปกลัวจะเจ็บใจกลัวจะเสียใจมากกว่ามันเป็นความเสียใจก็เลยยังไม่อยากที่จะ ทำอะไรไปมากกว่านี้ ยังอยากที่จะ อยู่นิ่งๆเฉยๆไปก่อน เพราะที่ผ่านมา ก็ยังอยู่ได้ แล้วจะผ่านณเหตุการณ์ณช่วงเวลาแบบนี้ ไปได้ไหม มันมีการเดินทางเกิดขึ้น ชาวพฤษภคนที่ ในความรักที่สถานะ ที่ไม่ชัดเจน มันเหมือนมันเป็นการเดินทางเกิดขึ้น ตัวคุณอาจจะ เดินทางเพื่อตามหาความฝันอยู่หรือเปล่า มันมาซึ่งของในเรื่องของความมั่นคง เหมือนกับคุณต้องการในเรื่องของความมั่นคง หน้าที่การงานการเงินที่ให้มันชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งในประเทศหรือต่างประเทศ สุดท้ายแล้วความรักของคุณมันเหมือนมันจะ มีตัวแปรสำคัญอยู่ที่ความมั่นคงซะมากกว่าสำหรับชาวราศีพฤษภณตอนนี้ คุณมองถึงในเรื่องของความมั่นคง ในเรื่องของความชัดเจน ของความรัก ให้มันมากกว่านี้ ให้มันชัดเจนมากกว่านี้ เหมือนเป็นคนค่อนข้างที่จะขาดความรัก ความรักก็คือความรักที่มันชัดเจน ความรักที่เป็นความเข้าใจ อยากให้มีคนเข้าใจคุณมากกว่านี้ เพราะดูจากหน้าไพ่แล้ว เหมือนชาวพฤษภคุณจะคอยตามเนาะ เป็นคอยตามคนรักอะ่ะ แล้วก็เอาใจใส่ แล้วก็คอย take care แต่สิ่งที่คุณแสดง สิ่งที่คุณกระทำออกไป ให้คนรักเขารับรู้ แต่หมายความว่า มันเปล่าประโยชน์ มันเสียประโยชน์ เหมือนกับคนรักของคุณเขาก็เฉยๆ ไม่มีอะไรตอบกลับมาอะไรประมาณนั้น มันก็เลยเป็นความรู้สึกที่น้อยใจในความรักความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้น บางทีมันก็เหนื่อย อยากจบกับเรื่องราวที่เจออยู่ณตอนนี้ แต่ มันก็ยังจบไม่ได้ อยากออกจากความรู้สึกความสัมพันธ์แบบนี้ แต่มันก็ยังวนเวียนมาให้ตัวคุณได้ คิดถึงอยู่ บางครั้งในความเจ็บปวด ในความทุกข์ ในความเศร้า มันก็มีเรื่องราวดีๆ ที่ทำให้พอนึกถึงทีไรแล้วก็ ใจยังเป็นสุขอยู่ในความ รู้สึกในความสัมพันธ์ในครั้งนี้สำหรับชาวพฤษภ ถามว่าคุณหนักแน่นไหม หนักแน่นชัดเจน คุณชัดเจนและคุณหนักแน่น แต่ คนรักของคุณเขาไม่ชัดเจนกับคุณเอง ขอไพ่ช่วยแนะนำเพิ่มเติมให้ อยากจะบอกอะไร กับคนที่อยู่ในสถานะไม่ชัดเจนไหมสำหรับชาว ราศีพฤษภ The High Priestess Page of Swords Queen of Swords คุณเข้าใจนะ ไพ่บอกว่าคุณเข้าใจ คุณเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่าง คุณเข้าใจคนรัก คุณเข้าใจตัวเอง คุณเข้าใจโลก คุณเข้าใจสิ่งแวดล้อม ทุกสิ่งทุกอย่าง คุณเข้าใจ บางครั้งคุณก็รู้สึกว่าการอยู่คนเดียว มันจะดีกว่าไหม มันเป็นความรู้สึกที่เป็นความเข้าใจอย่างแบบเข้าใจแบบละเอียดอ่อน เข้าใจลึกซึ้งในความรักในความสัมพันธ์ ถ้าความรักความสัมพันธ์เป็นแบบนี้ จะอยู่คนเดียวดีกว่าไหมนะคะ อย่าเพิ่งตัดสินใจอะไรเลย อย่าเพิ่งคิดอะไรไปมากกว่านี้เลยนะคะ หรือต้องเลือกต้องอะไร บางครั้งมันเหนื่อยนะ มองแล้วจากหน้าไพ่ บางครั้งคุณเหนื่อย คุณอยากลองอยู่คนเดียว อยากลองใช้ชีวิตคนเดียว อยากอยู่ห่างๆ แต่อีกใจหนึ่งบางครั้งก็ยังรู้สึกคิดถึงเขาอยู่นะคะ ในความรักความสัมพันธ์ ยังคิดถึงเขาอยู่ มันยังไม่หมดซึ่งความรักความห่วงใยที่มีให้ แต่บางครั้งก็เหนื่อย เหมือนทำอะไรไปเขาก็เฉย เขาก็นิ่ง แต่พอห่างกันสักพัก ความคิดถึง ความอ้างว้างมันก็เข้ามาแทรก มันก็ยังเป็นความคิดถึงอยู่นะ คุณอาจจะได้เจอ หรืออาจจะได้พบกับคนที่อายุน้อยมากกว่าก็ได้ เขาเป็นคนที่ค่อนข้างดื้อนิดนึง เอาแต่ใจนิดนึง เขาไม่สนนะ เขาไม่สนคุณ หมายถึงว่าอารมณ์เขาไม่ค่อยที่จะสนใจคุณสักเท่าไหร่ เขาโฟกัสไปแต่เรื่องอย่างอื่น เขาอาจจะกำลังเรียนอยู่ก็ได้ คุณอาจจะกำลังคบเด็กที่กำลังเรียนอยู่นะคะ ก็เลยยังไม่สนใจในเรื่องของความรักความสัมพันธ์แบบ เต็มร้อยมองถึงอนาคตมากสักเท่าไหร่ แต่อีกคนเหมือนกับเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายหรือคนที่มีอายุเยอะมากกว่า เขาจริงจังกับความรักความสัมพันธ์นะ คนนี้ดูเด็ดเดี่ยวมากนะคะ ดูเด็ดเดี่ยวจริงจังในความรักความสัมพันธ์ชัดเจน แต่เหมือนอาจจะห่างกันด้วยอายุด้วยฐานะด้วยระยะทางอยู่หรือเปล่าเป็นตัวกำหนด แต่เขาก็ยังมั่นคงนะ มั่นคงกับตัวคุณ แต่มันมีอะไรบางอย่างที่มันเหมือน ความที่แบบไม่เข้าใจกันซะมากกว่านะคะ คนรักของคุณเขาคิดกับคุณยังไง ขอดูความรู้สึกคนรักให้นะคะ The Empress King of Wands Two of Cups เขารักคุณนะ เขารักคุณมาก เขายอมคุณทุกอย่าง เขาคิดแบบนั้นนะคะ เขาพร้อมที่จะเป็นภรรยา พร้อมที่จะเป็นแม่ที่ดีของลูกก็ได้นะ มันคือความมั่นคง ความอุดมสมบูรณ์นะคะ คนรักเขาคิดแบบนั้น เขาพร้อมที่จะดูแลคุณนะคะ ถ้าเป็นผู้ชายก็คือการเริ่มต้นที่ดีด้วยความหนักแน่น ด้วยความชัดเจน พร้อมที่จะฟันฝ่าอุปสรรคไปด้วยกัน เป็นการเริ่มต้นที่ดี เขาคิดว่าความรักครั้งนี้ มันต้องดีนะคะ แล้วก็เริ่มต้นไปด้วยกัน เป็นไพ่ที่ดีนะ สุดท้ายแล้ว Two of Cups มันคือความเข้าใจ มันคือความเข้าใจมันคือความผูกพันเขาคิดกับคุณว่ามันคือความผูกพันมันคือพรหมลิขิต มันคือสิ่งที่ดีงามที่ชักจูงนำพาให้ตัวเขาและตัวคุณได้มาพบกันนะคะมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มันเป็นเรื่องของ หัวใจมันเป็นเรื่องของความรู้สึกเป็นเรื่องของความรักนะคะที่เป็นพลังงานดีๆที่ดึงดูดตัวคุณและเขามาพบกันซะมากกว่านะแล้วก็เริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ด้วยความมั่นคงเขาคิดแบบนั้นนะคะแล้วเขาก็พร้อมที่จะ อยู่ที่จะใช้ชีวิต มันเป็นความรู้สึกที่อุดมสมบูรณ์ในความรักความมั่นคงคือพร้อมและพร้อมทุกอย่างเขาคิดแบบนั้น คนรักของคุณเขาคือใครกัน The Moon Seven of Cups The Sun มีชาวราศีพฤษภพิจิกแล้วก็มีนนะคะ เหมือนอึดอัดใจอยากจะพูดแต่พูดไม่ได้บางทีมันอยู่ในตัวเลือกในความสัมพันธ์หรือเปล่ายังต้องเลือกต้องพิจารณาก็เลยเครียดแต่สุดท้ายแล้ว The Sun มันคือความสุข มันคือความสุขความหวังความสำเร็จสิ่งที่อยากได้สิ่งที่ปรารถนาสุดท้ายก็จบที่ The Sun นะคะมันคือความสุขความหวังความสำเร็จเขาคิดดีแล้วนะ ก็มีชาวราศีกรกฎพิจิกมีนเขาอาจจะอารมณ์อ่อนไหวบ้างแต่เขาก็จริงจังแล้วเขาก็รัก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 คุณมากแหละคุณอาจจะรู้สึกน้อยใจ ในบางอารมณ์ในพฤติกรรมหรือในบางสิ่งบางอย่างที่คุณเห็นแต่ลึกๆแล้วเขาอาจจะรักคุณมากแต่เขาเพียงแต่ เขาเป็นคนที่ไม่กล้าที่จะแสดงออกด้วยหรือเปล่าอาจจะต่างกันด้วยวัยฐานะหรืออะไรต่างๆที่มันเป็นข้อกำหนดที่มันเป็นตัว กั้นระหว่างความสัมพันธ์ทั้งตัวคุณและเขาแต่ดูจากหน้าไพ่แล้วเขาก็รักคุณรักคุณมากด้วยแต่ว่า มันอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่เขาไม่กล้าที่จะแสดงออกหรือทำอะไรที่มันชัดเจนในความรักความสัมพันธ์กับคุณคุณก็เลยเกิดความน้อยใจเกิดความไม่มั่นใจในความรักนะคะเพราะฉะนั้นแล้วชาวราศีพฤษภนะคะในช่วงนี้ก็ให้คุณหนักแน่นให้คุณมั่นใจให้คุณเข้มแข็งมากที่สุดนะคะแล้วคุณจะฟันฝ่าอุปสรรคไปได้แล้วคุณจะพบความรักที่มันดีความรักที่มันคู่ควรกับคุณนะคะขอแค่ให้คุณอดทนอย่าน้อยใจนะคะอย่าน้อยใจมากอย่าน้อยใจเก่งนะคะ เป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับชาวราศีพฤษภทุกๆคนเลยนะคะสุดท้ายแล้วขอฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้รับชมรับฟังคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ